สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวหมาวิธีการเลี้ยงหมานะครับ นี่วันนี้ผมจะมารีวิวหมาตัวใหม่ที่ซนมากๆชอบหมันเขี้ยวคนชอบกัดแม่ผมบ่อยๆด้วย แต่ว่าชื่อเดฟครับ ดูเชิญดูตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เห็นไหมเห็นมันนอนไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นมันนอนไหมเนี่ย เห็นไหม เอ๊ะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ
やむちゃるかしっぽをとっぺられた。
นี่เลย ใช่ครับ
カルパントルチェ。
อะไรครับ
อืมเป็นหมาผมเพิ่งเจอผมก็เลยเก็บมาเลี้ยง
เก็บมันเลี้ยงที่ไหน
ไม่ใช่ครับจำผิด ผมก็เลยเจอร้านอยู่ผมก็เลยรีบซื้อมาตัวนี้แต่ว่า อีกตัวนึงผม ผมผมอยากได้มันเลยสีขาวสีสะอาดสวยมากว่าเขาขายไปแล้ว ผมก็ยังไม่รู้นะครับก็เลยเจอกัน
ครับ
ครับ
แล้วคุณยายว่าไงคุณยายคุณยายกับคุณทวดว่าไง
คุณยายผมกับคุณทวดผมไม่ให้เลี้ยงแล้วผมก็จะเลี้ยงอยู่ดีผมก็งอแงครับ
แล้วได้เลี้ยงไหมครับ
ได้เลี้ยงอยู่ครับ
โอเคยังครับ
โอเคแล้วครับขอจบคลิปไม่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ช่วยดูแล คลิปผมด้วยนะครับช่วยดูด้วยนะครับ
จะให้เอาคลิปไปลงไหนครับ
YouTube
ลง YouTube เลยเหรอ แล้วจะมีคนดูไหมอะครับ
มีอยู่แน่
โอเค
เย้
บ๊ายบาย
บายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าตอนตอนที่ตื่นไม่ใช่คลิปหน้าผมจำผิดครับตอนที่มันตื่น ตอนที่มันตื่นวันนี้นี่เอง เดี๋ยวเดี๋ยวพอมันตื่นแล้วจะบอกจะจะอีกครั้งนะครับบายบาย